กระทบแล้วกระเทือนมาทางใจมาที่เจตสิกสามขันธ์บ้างมาที่เวทนาบ้าง จิตรู้แล้วนี่ถ้าเราหลงไปที่ความคิดหลงไปที่เวทนาหลงไปที่การกระทบอวิชชาพาหลงแล้วตัณหา จะควบคุมจิตเรางั้นการที่เรารู้ทันแล้วตัณหาดับนี่คือนิโรธคือการดับคือตทังคปหานคือวิปัสสนาญาณการดับด้วยวิปัสสนาเรียกว่าตทังคปหาน ปหานด้วยกำลังของวิปัสสนาเนี่ย ถ้าจิตถึงฐานแล้วกระทบแล้วใจกระเทือนเลื้อยขึ้นมาคิดเรารู้เหตุปัจจัยแล้วว่าความคิดจะเป็นที่ตั้งของเวทนาตัณหาที่ตั้งของอุปาทานที่ตั้งของการทำกรรมเรียกว่าภพ ที่ตั้งของชาติคือการเกิดในอนาคตที่ตั้งของชราและมรณะ เราเลยรู้เหตุรู้ปัจจัยเลยตั้งมั่นในการดู เมื่อตั้งมั่นในการดูความคิดความคิดเนี่ยเมื่อจิตได้ไปจับเจตสิกธรรมทั้งหลาย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเจตสิกสามขันธ์เวทนาหรือตัณหาเมื่อจิตอยู่ที่ฐานไม่ไปจับมันเขาจะไปต่อไม่ได้เขาจะ